สวัสดีครับ YouTube Channel WormWorm ครับพาท่านผู้ชมนะครับมายังสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับสนามหญ้าเทียมด้านนอกครับ รับชมศึกฟุตบอลมวก.นนทบุรีครับครั้งที่ 30 รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับคู่ระหว่างทางด้านโรงเรียนวัดธิวรารามครับพบกับการท่าเรือ FC Academy ครับในส่วนการบรรยายมีผมกันพลจุ้ยนะครับรับที่บรรยายเกมนี้ เริ่มเกมครับ วัดธิวรารามในชุดสีเขียวดำครับพบกับการท่าเรือครับในชุดสีแสดน้ำเงิน ลูกทุ่มกดมาให้สถาพร ดักได้และใช้บอลยาวสวนมาก็แล้วจิ้มคืน ดวลกับนรินทร์ก็ยังกินนรินทร์ไม่ได้ครับโอ้โห ตวัดเข้ากลางมาดีดทิ้งไปเลยครับพัสกร แล้วบอลถึงอนันดาความเร็วมีนะครับควบขึ้นมาเองเลยอนันดาไหลต่อครับลึกไปหน่อยนะครับแล้วตามมาซ้ำลูกนี้โอ้โหเสาไกลไม่มีใครครับ ออกเร็วไม่ได้ครับสิริพงษ์ เลือกโรยมาเลย จักรพัฒน์พยายามจะบังอยู่นะครับ คือหลังกลับไปกฤษดาบางสูงเนิน เล่นกับทางธีรศักดิ์ให้หักข้อมาแล้วจะพลิกเล่นเลยครับภัคพลจ่ายเข้ากลางมาสัพพวัฒน์โดนเบียดไว้ <laughs> ประพังกรครับจะเปิดมา เตะมุม เลือกไหลมาสีละลองเลียดเรียดโดนไม่เต็มแล้วซ้ำอีกทีนึงก็โห เรียบร้อยครับศิลาครับ 1-0แล้วครับการท่าเรือขึ้นนำเกมนี้โอ้มาได้จากลูกสูตรเลยครับจังหวะจบรอบแรกนี่อาจจะโดนไม่เต็มเลยครับแต่ว่าบอลยังเข้าทางเขาอีกรอบนึงครับศิลา ดูครับปาดมาตรงนี้ครับจุดนัดพบครับบริเวณหัวกะโหลกครับ ยิงรอบแรกติดบล็อกครับแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งไม่พลาดเสาแรกครับศิลา 1-0 ครับการท่าเรือ FC Academy ขึ้นนำวัดธิวรารามครับ เล่นสั้นคืนมาแล้วก็ ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยนะครับ ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับฟุตบอลมวก.นนทบุรีครับครั้งที่ 30 นะครับครึ่งแรกครับ เป็นทางด้านวัดธิวรารามนะครับตามหลังการท่าเรือ FC ครับ0-1ครับได้ประตูขึ้นนำจากคนนี้เลยนะครับทางด้านสุระบุญเอี่ยมครับ หกเล่นครับภคพล ไหลต่อมาให้ แล้วปาดมาตัวไกลมีมาซ้ำลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ1-1ครับโอ้เอาครับ โอ้เปิดมาแป๊บเดียวครึ่งหลังได้ประตูตีเสมอเลยครับทางวัดสุทธิวรารามครับ โอ้เป็นทางพุทธิเศษนะครับ ตามมาซ้ำลูกนี้เข้าไปครับนี่ครับไปปล่อยให้กฤษดาได้เลี้ยงครับ แล้วเปิดมาจุดนัดพบตรงนี้ไปเสียหลักเลยครับแล้วโอ้โหมาจากนอกจอแล้วซัดเสาแรกครับ 1-1 ครับกลับมาเท่ากันแล้วครับเกมนี้ครับวัดธิวรารามกับการท่าเรือครับ กฤษดา สัพพวัฒน์ประหลัดคุณลองยัดเสาแรกโอ้โหยังติดเซฟครับนรินทร์แล้วตะคุบได้ไม่ออกด้วยครับนรินทร์หนุนดีครับ กองเชียร์ของทาง ผู้พิเศษนะครับกฤษดา จะหลบแล้วหลบได้ครับหลบชานนท์มากฤษดาให้สรรพคุณ สัพพวัฒน์ประหลัดคุณ ได้ยิง นัตตะวัน ยกมาครับ ครับเป็นภัคพล โอ้โหจะไปเองเลยครับกฤษ ดาหลบมาได้ไปครับกฤษดาในกรอบ แล้วล็อกหนีกฤษดาบางสูงเนิน ไปเองมีเพื่อนรออยู่แต่ว่าโอ้เกมรับการท่าเรือก็ช่วยกันดีเลยครับภัคพลให้ ชนวัฒน์ โดนตัดแล้ววางยาวมาเข้าทางอนันดาจี้เลยครับอนันดา ดึงจังหวะหาช่องอยู่อานันดาลองกดดูติดเซฟครับสิริพงษ์แล้วตามมาซ้ำกันเรียบร้อยโอ้โห 2-1 ครับนำอีกรอบครับการท่าเรือโอ้แล้วเป็นสถาพรผู้จอมจิตนะครับตามมาเก็บดาบ2ได้ครับ จังหวะจี้ใส่ของอนันดาตรงนี้ครับ กลายเป็นว่าถอยกันหมดครับเกมรับของวัดทิวรารามครับ ได้กดลูกนี้ติดเซฟเลยครับสิริพงษ์ปิดเสาแรกได้ดีโอ้โหดาบ2จ่อตรงนี้ครับ7หลาครับของทางสถาพร นำอีกรอบครับ สถาพรผู้จอมจิตครับ1-2ครับ ชัยริน ทุ่มมาไม่ได้เปรียบเท่าไหร่ครับ ภัคพลพักอกเล่น ภัคพลพลิกแล้วครับภัคพล เลือกตักมาข้างหน้ากฤษดาใหญ่กว่าบางได้กฤษดาล็อกมองหาตัว เติมมาแต่ว่า ยกมาไม่ได้เปรียบเท่าไหร่เลยครับกฤษดาบางสูงเนินครับจับหลวมไปหน่อยเข้าทางณภัทรจะวนโดนถึงตัวเลยครับตันนพคุณตามมาบีบ ผู้พิเศษขึ้นณภัทรหยอดมาลุ้นต้องชกทิ้งครับนรินทร์ดาบ2มีไหมยิงไม่ได้เลยครับต้องจับก่อนกฤษดาได้เลงแบบเหลี่ยมเปิดไม่มีประคองโดยศิลาครับ ไหลมาแล้วได้ตวัดลูกนี้ก็ไม่มีอะไรครับขวาได้ครับจะเปิดเข้ามาลุ้นครับเตะมุมวรัตนัน เลือก เสาแรกแต่ว่า ลูกสูตรไม่ดีเท่าไหร่เลยครับ ย้ำมาใหม่วรัตนัน ไม่ล้ำหน้านะครับวรัตนัน เสาแรกอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังเป็นท่าเรือที่เก็บตกได้ครับ แล้วได้กดลูกนี้โอ้โห 3-1 เลยครับการท่าเรือ โอ้แล้วเป็นสถาพรผู้จอมจิตคนเดิมครับ โอ้ยิงสุดสวยไปอีกหนึ่งลูกครับสถาพร แล้วดูครับเกือบจะเสียหลักไปแล้วครับสถาพรกลายเป็นเข้าทางได้กดลูกนี้สิริพงษ์ไปไม่ทันครับ คนเดียว2สกอร์ครับเกมนี้ครับสถาพรผู้จอมจิตนะครับ การท่าเรือนำห่างครับ3-1 ลงไป ก็น่าจะมองถึงเรี่ยวแรงความฟิตด้วยครับ ทางฝั่งสตาฟโค้ชกัน ของทางการท่าเรือครับ ครับพลิกมาตีใส่นะครับในกรอบแต่ คือไปสู่เส้นหลังได้ก็จริงแต่ว่าตัวเติมไม่มีแล้วลองยิง ศิริพงษ์ วางบอลลุนติดทางศิละ หนุนต่อลงไปเล่นเกมรับแล้วนะครับศิละครับครึ่งแรกเนี่ยลงไปเป็น มิดฟิลด์นะครับตำแหน่งถนัดแต่ว่าโอ้โหพอ มีปรับแท็กติกเนี่ยยืนเป็นตัวรับอีกคนหนึ่งเลยครับแล้วพักอกตรงนี้นับพัดกันเรียบร้อยครับไล่มาครับ3-2ครับเอาเลยครับ ช่วงทดยังพอมีเวลาด้วยครับสำหรับทางวัดทิวรารามครับ เหลือสกอร์เดียวเลยครับระยะห่างคู่นี้ครับ ดูครับบอมใส่แล้วกลายว่าได้เปรียบครับ ทางวัดทีครับโยนมาแล้ว โอ้ตัวประกบกลายว่าไม่มีครับในกรอบนภัสพักอกแล้วตวัดยิงเข้าไปครับ ไล่มา2-3ครับโอ้โหแล้วทดเวลาแค่3นาทีนะครับอย่างพอมีเวลาครับวัดสุทธิวรารามพยายามจะเรียกเพื่อนให้ขึ้นมารับบอลอยู่นะครับนภัส บังแล้วคืนมา ยัดเข้ากลางกฤษดาเลาะมาครับกฤษดาเลาะอีกทีนึงแล้วหลายด่านเหลือเกินไม่ไหวกฤษดา พุทธิเศษตวัดให้ครับรุจิพัฒน์พยายามจะบัง ไหลคืนไปครับรุจิพัฒน์ เปิดเข้ามาเข้ามือนรินทร์ พุทธิเศษ ให้ที่นภัส จิมต่อครับรุจิพัฒน์ ตัวเชื่อมมาช้าแต่ก็ยังจ่ายได้เลยครับ มองหาแล้วเปิดมาก็รับเข้าซอง นรินทร์ ตัวไกลเนี่ยมี โฉบเล่นอยู่แต่ว่าเปิดไปไม่ถึงนะครับตัวไกลในทางธนชัย บอลตก เก็บลูกนี้ไม่ได้ครับพิชากร แล้วทดเวลา3นาทีครบผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยนะครับเป็นทางด้านการท่าเรือนะครับที่เอาชนะวัดศิวรามไปได้ครับด้วยสกอร์2-3ครับนี่ครับคนเดียว2ประตูเลยนะครับทางสถาพรครับสำหรับ คู่นี้นะครับหากมีข้อพลาดตรงไหนผมกัณพลจุ้ยนะผู้บรรยายต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับสำหรับเกมคู่นี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ